ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก และนี่คือคำขวัญของจังหวัดลำปาง พอเพียง พออยู่ พอกิน และยั่งยืน คือวิถีชีวิตชุมชนบ้านนากว้าวกิ่ว ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง โดยแต่เดิมนั้น ชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพเกษตรกร โดยอาศัยลำน้ำจาง เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญ สำหรับใช้ในการเพาะปลูกข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง และพืชผัก เมื่อระบบทุนนิยมเข้ามาเปลี่ยนแปลงการผลิตของคนในชุมชน จากที่เคยผลิตไว้เพื่อบริโภคแต่เพียงอย่างเดียว เปลี่ยนมาเป็นผลิตเพื่อจำหน่าย มีการขยายพื้นที่การผลิตแบบเชิงเดี่ยวมากขึ้น ถึงแม้ว่าการเกษตรเชิงเดี่ยว จะช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่ปัญหาที่ตามมา ได้ส่งผลเสียต่อชุมชนทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการสะสมของโรคและแมลงศัตรูพืช ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ การใช้สารเคมีทำให้ทรัพยากรในพื้นที่ถูกทำลาย และต้นทุนการผลิตสูง ในขณะที่ราคาผลผลิตตกต่ำ และเกษตรกรไม่สามารถต่อรองราคาได้ จึงทำให้เกษตรกรบางรายต้องหันไปประกอบอาชีพอื่น เกิดการอพยพย้ายถิ่นเพื่อหางานทำของวัยทำงาน เหลือเพียงแต่เด็ก เยาวชน และคนชรา ทำให้สถาบันครอบครัวอ่อนแอลง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงเกิดการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรห้าครัวเรือน ที่เรียกตนเองว่า กลุ่มฮักน้ำจาง เป็นเกษตรกรที่หันกลับมาผลิตด้วยระบบเกษตรผสมผสาน ผลิตพืชผักในแนวทางแบบเกษตรวิถีอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี ทำการตลาดเอง โดยได้ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตนเอง และจากการส่งเสริมจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี และสามารถเข้าถึงการทำงานแบบบูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า กลุ่มจึงได้ยื่นขอการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กับสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ ในชื่อ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง โดยมีนายแก้วมาเทียมวังเป็นประธาน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนหมู่บ้านเกษตรวิถีอินทรีย์ บ้านนากว้าวกิ่ว พัฒนาไปสู่เครือข่ายผู้ปลูกพืชผักอินทรีย์อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรทำสวนฮักน้ำจาง กับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปาง จึงมีคนในชุมชนสนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกเพิ่มมากขึ้น เป็น แปดสิบสาม ครัวเรือน การส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ได้มีการพัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง เพื่อค้นหาศักยภาพวิสาหกิจชุมชน จัดทำแผนพัฒนาร่วมกับสมาชิกกลุ่ม มีการวางแผนและปรับปรุงแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ให้สอดคล้องกับความต้องการอย่างต่อเนื่อง ผ่านการประเมินศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนเป็นประจำทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิต และแปรรูปสินค้าเกษตรอินทรีย์ของกลุ่ม ภายใต้งบประมาณโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดลำปาง ตามแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชนของกลุ่ม โดยการปรับปรุงระบบน้ำ และสร้างโรงเรือนกางมุ้ง ในพื้นที่ส่วนกลางของกลุ่ม เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การขอรับการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม ระบบ พี จี เอส และระบบเกษตรอินทรีย์ ก่อสร้างอาคารแปรรูป ทำให้สามารถรองรับผลผลิตได้มากขึ้น และพัฒนาระบบการแปรรูปผักเชียงดา ให้เข้าสู่กระบวนการรับรองคุณภาพมาตรฐาน อย และฮาลาล เพื่อเปิดช่องทางจำหน่ายในระดับสากลต่อไป จากการเยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินงานของกลุ่ม พบว่าเกษตรกรยังคงต้องการองค์ความรู้เพิ่มเติม และต้องการพัฒนาศักยภาพ ทั้งในด้านการผลิต การแปรรูป การตลาด รวมถึงการท่องเที่ยว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง จึงนำแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ มาพัฒนาการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ยึดพื้นที่ คน สินค้าเป็นหลัก โดยใช้หลักการพัฒนาที่เกิดขึ้นมาจากความต้องการของคนในชุมชน การมีส่วนร่วมของกลุ่มทุกขั้นตอน ตั้งแต่การร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมวางแผน ลงมือทำ รวมถึงการติดตามผลที่เกิดขึ้น ร่วมกับภาครัฐ และภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกพื้นที่ จากการดำเนินการตามแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ทำให้ได้มาซึ่งแผนพัฒนาของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง และได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคี ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา ตามแผนการพัฒนาของกลุ่ม ทั้งทางด้านต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ด้านต้นน้ำ การพัฒนาระบบการผลิตให้ได้คุณภาพมาตรฐานตามความต้องการของตลาด เพื่อลดต้นทุนการผลิต พัฒนาการผลิตให้ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ รวมถึงการดำเนินกิจกรรมการเกษตรที่หลากหลาย เพื่อลดการพึ่งพิงจากภายนอก มีแนวความคิดในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยลด ละ เลิกการใช้ปุ๋ยเคมี อีกทั้งนำเศษวัสดุที่เหลือทิ้งจากการทำเกษตรมาทำปุ๋ยอินทรีย์ ปลอดขยะ ลดการเผา เกิดการเกื้อกูลกันในระบบนิเวศ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปาง สถานีพัฒนาที่ดินลำปาง สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปาง สำนักงานปศุสัตว์ลำปาง สถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สอง สมาคมมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ภาคเหนือ มูลนิธิกสิกรรมยั่งยืน เข้ามาร่วมบูรณาการ ส่งผลให้เกษตรกรสามารถพัฒนาการผลิตจนเข้าสู่ระบบเกษตรอินทรีย์ได้ มีผู้ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกไทยแลนด์ จำนวน สามสิบ ราย เป็นพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่ และอยู่ในระหว่างการปรับเปลี่ยนจำนวน ห้าสิบสาม รายในปัจจุบัน อีกทั้งยังได้รับชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์ระดับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านกลางน้ำ การส่งเสริมการรวมกลุ่ม และการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อให้กลุ่มเข้มแข็ง การสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปเกษตรอินทรีย์ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการแปรรูป เพื่อให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี อย รวมถึงระบบตรวจสอบย้อนกลับของผลิตภัณฑ์ โดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปาง สถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปาง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทะ สำนักงานพลังงานจังหวัดลำปาง ร่วมบูรณาการ ส่งผลให้อาคารแปรรูปได้รับการรับรองสถานที่ผลิตอาหารที่ไม่เข้าข่ายโรงงาน และมาตรฐานการผลิตอาหารและยา ในผลิตภัณฑ์เชียงดาอบแห้ง และชาเชียงดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านปลายน้ำ การเชื่อมโยงและพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร เพิ่มช่องทางการตลาด ส่งเสริมการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรตามวิถีชุมชนฮักน้ำจาง รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งในชุมชนและนอกชุมชน ด้านการตลาด บ้านนากว้าวกิ่ว มีกาดเขียว กรีนมาร์เก็ต เป็นตลาดในท้องถิ่น ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แต่เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร กลุ่มมีการรวบรวมผลผลิตของสมาชิก ผ่านข่วงอินทรีย์วิถีน้ำจางในทุกเช้า และนำผลผลิตพืชผักปลอดสารพิษของบ้านนากว้าวกิ่ว ไปจำหน่ายในตัวเมืองอีกหลายแห่ง อาทิเช่น ศาลากลางจังหวัดลำปาง ตลาดเกษตรกร ตลาดหน้าธกส ห้างเสรีสรรพสินค้า บิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ลำปาง โรงพยาบาลแม่ทะ และการออกจำหน่ายสินค้าในงานต่างๆ ทั้งในและนอกจังหวัด โดยการสนับสนุนจากอำเภอแม่ทะ สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่ว สถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มูลนิธิ วาย เอ็ม ซี เอ เพื่อการพัฒนาภาคเหนือ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำปาง รวมถึงการสนับสนุนด้านการจัดทำบัญชีของกลุ่ม โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ลำปาง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปาง เพื่อให้บัญชีของกลุ่มมีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง มีการพัฒนาการตลาดในรูปแบบตลาดออนไลน์ โดยการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านเว็บไซต์ตลาดเกษตรกรออนไลน์ การประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม เพื่อให้สามารถติดตามข่าวสารของเกษตรกรผู้ผลิตได้อีกช่องทางหนึ่ง ในการประชาสัมพันธ์และการตลาดแบบออนไลน์นี้ มีเกษตรกรรุ่นใหม่ในนามว่าฮักกรีน ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยสื่อโซเชียล ทำให้ชุมชนเป็นที่รู้จักมากขึ้น จึงเป็นการสานต่อภูมิปัญญาจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ และเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ๆสู่คนรุ่นเก่า การส่งเสริมการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตามวิถีชุมชนฮักน้ำจาง เปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้พบปะ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนแนวคิดวิถีเกษตรอินทรีย์ วัฒนธรรมที่ดี รวมถึงแนวคิดในการพัฒนาสังคมและชุมชนร่วมกัน จากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกประเทศ ได้แก่ สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง อำเภอแม่ทะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่ว มูลนิธิ วาย เอ็ม ซี เอ เพื่อการพัฒนาภาคเหนือ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และเครือข่ายการท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีใต้ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง มีการสร้างเครือข่ายการผลิตผักเชียงดา ทั้งในอำเภอและนอกอำเภอ และเป็นจุดรวบรวมผลผลิตในการแปรรูปผักเชียงดา อีกทั้งเป็นจุดเรียนรู้ของคนทุกเพศ ทุกวัย มีสพกเครือข่าย และแหล่งเรียนรู้ของชุมชนจำนวน สิบหก แห่ง รวมถึงการนำเสนอผลสำเร็จและโมเดลในการดำเนินงานการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง ในมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และด้วยจุดเด่นในเรื่องความเข้มแข็ง ความเป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง ที่มีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการจัดการระบบวิสาหกิจชุมชนที่มีกิจกรรมหลากหลาย เกื้อกูลกันตามฐานทรัพยากรภูมิปัญญา มีการสืบทอดวิถีชีวิตพอเพียงสู่เกษตรกรรุ่นใหม่ ที่เรียกว่าฮักกรีน มีการสร้างเครือข่ายทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ และขับเคลื่อนกิจกรรมของกลุ่มบนพื้นฐานของ บี ซี จี Model ซึ่งเป็นปัจจัยความสำเร็จในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ส่งผลให้คนในชุมชนมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ทั้งทางด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ สามารถลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน ลดอัตราการเคลื่อนย้ายแรงงาน เกิดการสืบทอดแนวคิดการทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเป็นไปตามวิถีของชุมชนแบบ พอเพียง พออยู่ พอกิน และยั่งยืน